เรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันก็หายากเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแล้วก็เรามีเงินมีทองมีทรัพย์สินของมีค่าเนี่ยก็ต้องเก็บรักษากันให้ดีด้วยเหมือนกันไม่งั้นจะเป็นเหมือนกรณีนี้นะครับแม่ค้าที่เขาถูกโจรเนี่ยเข้าไปลักทรัพย์สินที่อุตส่าห์สะสมมามูลค่ากว่า 200,000 บาทเรียกว่าตอนนี้กุมขมับเลยไม่รู้จะไปยังไงต่อเหมือนกับหมดตัวเลยว่าอย่างนี้นะฮะ กล้องวงจรปิดนะครับในตลาดนัดแห่งหนึ่งที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีจับภาพคนก่อเหตุเป็นหญิงรูปร่างท้วมนะครับลักษณะท่าทางเนี่ยตามข่าวบอกว่าคล้ายกับทอม ตอนแรกเข้ามาทำทีมาซื้อเครื่องดื่มเกลือแร่จำนวน10 ขวดจากแม่ค้าครับจากนั้นเนี่ยอาศัยจังหวะที่แม่ค้าไม่อยู่เฝ้าร้านเดินกลับเข้ามาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หยิบเอากระเป๋าที่อยู่ใต้โต๊ะเนี่ย เดินหนีออกไปมุ่งหน้าไปทางหน้าตลาดครับหลังจากนั้นนี่ครับได้กระเป๋าของแม่ค้ามาแล้วนะนี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเรียกแท็กซี่ครับขึ้นแท็กซี่สีเขียวเหลืองหลบหนีไปนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 5 โมงเย็นนะ 5:50 ของวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
นี่ฮะในกระเป๋าเนี่ยถามว่ามีอะไรบ้าง
เออ
คือแม่ค้าบอกว่าแทบจะทั้งชีวิตของเธอเลย
โอ
คือสร้อยคอทองคำหนัก2
้
บาท
ค่ะ
พระเลี่ยมทอง5 องค์พระเครื่องที่ไม่ได้เลี่ยมทองอีก3 องค์ต่างหูทองคำ2 สลึง เงินสดอีก 5,000 รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 200,000 นี่นะฮะคือในมุมหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเก็บไว้ที่บ้านที่ห้องพักหรืออะไรเงี้ยก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยเอามาเก็บไว้กับตัว
โอ้โฮ เอามากับตัวเออ
แต่กลายเป็นว่าเอาวางทิ้งไว้ไงฮะ
อืมๆ
ให้เขาเอามา คือฉกไปอะเนาะ ผู้เสียหายนะครับชื่อนางสาวนุชนาถนะครับเล่าว่าหลังจากดูกล้องวงจรปิดก็เจอว่าคนก่อเหตุเนี่ยมาเดินดูลาดเลาในตลาดประมาณ 10-15 นาทีก่อนจะลงมือก่อเหตุตนเองเนี่ยทุกวันนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะอยู่กับลูกสาวอายุ 14 ปีนะและมีลูกสาวเนี่ย2 คนทรัพย์สินที่ถูกลักไปก็เรียกว่าตอนนี้แทบจะหมดตัวเลยล่ะครับ
เป็นอยู่เพราะตอนนี้ก็จะลำบากหน่อย
แล้วเรื่องค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถอะไรเงี้ย
หนูก็ไปขัดเขาก่อน
ผัดเขาก่อนก็คือตอนนี้ไม่มีทุนเหลือ
ใช่ ไม่
ที่จะส่ง
ใช่
แล้วเรื่องโรงเรียนลูกอะเรายังส่งไหวไหม
ก็ พยายามนะ <laughs> พยายามที่จะหาให้ลูก
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
ค่ะ
อยู่กับลูกสาวอายุ 14 ปีก็อยู่กัน2 คนแม่ลูกนะครับ
ค่ะ
ทางตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายเนี่ยเคยก่อเหตุที่ตลาดตรงนี้มาก่อนแล้วก็ยังมีการไปก่อเหตุที่ตลาดเตาปูนด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
อ้าวภาพชัดเสียขนาดนี้พี่ๆตำรวจ ตามจับไม่ยากนะคะ
ครับ
ฝากความหวังไว้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ